สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดโอ๊ตมิลเปิดใจร่ำไห้ช่างตัดผมตัดหูหวิดขาดปัดรับผิดชอบบอกใช้หน้าตาทำงานไม่ได้ใช้หูกรณีโอ๊ตมิลนักแสดงหนุ่มโพสต์วอนเรียกร้องความเป็นธรรมหลังจากไปตัดผมแต่โดนตัดหูโดยเสียใจกับเหตุการณ์นี้มากเสียสุขภาพจิตแย่มากทนไม่ไหวแล้ววอนช่วยเพราะช่างตัดผมไร้ความรับผิดชอบตามที่เสนอข่าวไปนั้นเมื่อเวลา 12 นาฬิกาวันที่ 6 พฤศจิกายน นายณัฐพงษ์ คัทจันทร์หรือโอ๊ตมิลนักแสดงซีรีส์วายภายใต้สังกัด M4 Entertainment เปิดเผยกับ khaosod ออนไลน์ระบุว่าเมื่อวันที่ 28 กันยายนช่วงเวลาประมาณ 15 นาฬิกาตนเองเพื่อนนักแสดงในสังกัดอีก 3 คนเดินทางไปตัดผมที่ร้านคู่กรณีซึ่งร้านเป็นสปอนเซอร์ให้กับทางค่ายและตนเองก็เคยตัดผมที่ร้านนี้มาประมาณ 5 ครั้งแล้วโดยเกิดเหตุตนเองตัดผมเป็นคนแรกในขณะที่กำลังตัดผมบริเวณท้ายทอยก็เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวซึ่งทำให้เนื้อหูเปิดเกือบขาดวินาทีนั้นตนเองรู้สึกเจ็บมากจี๊ดไปถึงหัวใจและทางช่างก็ขอโทษก่อนที่เพื่อนนักแสดงจะพาตนเองส่งโรงพยาบาลสุขุมวิทโดยแผลเย็บ 7 เข็มซึ่งเรื่องนี้ต้องขอบคุณอาจารย์หมอจริงๆส่วนค่ารักษาพยาบาลอยู่ที่ 15,375 บาทในวันเดียวกันนั้นตนรอให้ทางร้านจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้เต็มจำนวนแต่ตนเองต้องรอนานกว่า 4 ชั่วโมงทั้งนี้หลังจากเกิดเหตุทางต้นสังกัดของตนเองและร้านคู่กรณีได้เจรจาเรียกค่าสินไหมทดแทนเนื่องจากอุบัติเหตุในครั้งนี้ทำให้ตนเองไม่สามารถที่จะไปทำงานได้ขาดในเรื่องงานและกระทบเรื่องเงินทำให้เกิดความเครียดมาตลอดระยะเวลา1 เดือนเพราะด้วยอาชีพของตนเองที่เป็นนักแสดงหากเป็นแผลเป็นก็จะกระทบต่อการรับงานในอนาคตซึ่งเรื่องนี้กลายเป็นแผลทั้งกายและใจของตนเองอย่างเมื่อช่วงเดือนที่แล้วตนเองไปแคสงานก็ถูกถามถึงแผลที่เป็นที่หูซึ่งตอนนี้ก็เริ่มเป็นคีลอยด์อีกด้วยแต่ตนเองโชคดีที่เป็นพรีเซนเตอร์ของโรงพยาบาลมาสเตอร์พีซเลยปรึกษากับแพทย์ในเรื่องของแผลเป็นและรักษาคีลอยด์ต่อไปส่วนเรื่องที่ทางช่างอ้างว่าตนเองนั้นอยู่ไม่นิ่งเลยทำให้เกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้ตนขอยืนยันว่านั่งอยู่นิ่งๆอย่างไรก็ตามตนเองไม่อยากดิสเครดิตใครและมองว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้เป็นอุบัติเหตุที่เกิดจากความประมาทที่ตนเองออกมาเรียกร้องขอความเป็นธรรมในวันนี้ก็เพื่อที่จะปกป้องสิทธิ์ของตนเองและมั่นใจว่าหากเรื่องนี้ไม่ได้เกิดกับตนเองก็คงไม่เป็นเรื่องใหญ่เช่นนี้เพราะตนเองรู้สึกว่าทางร้านไม่รับผิดชอบอีกทั้งยังพูดกับตนเองว่าเงินจำนวน 15,375 บาทนั้น ถือว่าเป็นน้ำใจจากทางร้าน แล้วอีกทั้งเวลาทำงานก็ไม่ได้ใช้หูทำงาน ใช้หน้าตาทำงาน และยกเรื่องการเป็นสปอนเซอร์มาเป็นเหตุผลว่าจะไม่ขอจ่ายค่าสินไหมทดแทน อย่างไรก็ตามตนเองทักเข้าไปเจรจากับทางช่าง ซึ่งทางช่างเลือกที่จะอ่านและไม่ตอบ ในขณะที่ทางร้านก็เลือกที่จะปัดความรับผิดชอบ และโยนไปให้ทางช่างรับผิดชอบค่าสินไหมทดแทน ต่อมาทางร้านก็ยอมที่จะจ่ายค่าตัดไหม และการดูแลแผลเป็น จนเมื่อถึงกำหนดตัดไหม ทักไปทวงถามทางร้าน ก็มีแต่ท่าทีบ่ายเบี่ยง จนสุดท้ายผมต้องตัดไหมเอง อย่างไรก็ตามทราบมาจากนักแสดงท่านอื่นว่า เคยมีอุบัติเหตุแบบนี้เกิดขึ้นมาแล้วประมาณ 3 ครั้ง เลยมองว่าเรื่องนี้มันไม่ควรเกิดขึ้น สุดท้ายนี้อยากฝากบอกถึงคู่กรณีว่า วันนี้ตนเองถอยมา2 ครั้งแล้ว เพราะในตอนแรกที่ขอไม่จ่ายค่าสินไหมทดแทน ตนก็ยอม ส่วนถอยครั้งที่2ก็คือตอนที่ทางค่ายหาทางออกให้ หลังจากที่ทางร้านเสนอว่าจะให้ทำประกัน พร้อมกับบัตร ATM 1,599 บาท ตนก็ยอม และทางร้านก็ขอจ่ายในวันที่ 16 ตุลาคม แต่จนถึงวันนี้ตนก็ยังไม่ได้ ตนถอยไม่ได้แล้ว เพราะเป็นเสาหลักของครอบครัว ตอนนี้ทั้งคุณย่าและแม่ต่างก็เป็นห่วง และจะไม่ยอมให้ครอบครัวเสียใจกับเรื่องนี้อีก จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ